โอ้ย ฟ้าก็มืดมาแล้ว อีแม่คือยากมาแท้น้อ จักไปจังใด
โอ๊ย
มาแล้วบ่แม่ ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่ ได้อยู่ เพิ่นให้อยู่ อันสิเอาไปซื้อปุ๋ยนั่นนะ เพิ่นก็ให้อยู่ว่าเอาไปซื้อปุ๋ยเนาะ ก็พอดีนั่นล่ะ เทิงซื้อปุ๋ยเทิงจ้างคนงานนำนะ แม่หว่านบ่ได้ดอก แม่เจ็บเบิดนำหมู่นี่
แน่ จะปวดหลังเจ็บหลังบ่แม่
โอ้ย มันจ่อง
บ่ มา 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 ข้อยสินวดให้ ข้อยสินวดให้
มันจ่อง
มันเป็นจังได๋ มันเข่งหม่องใด มันเข่งหม่องใด
โอ้ย แนวคนเฒ่าเนาะ
หม่องนี้อยู่บ่แม่ หม่องนี้อยู่บ่
มันก็เป็นไปหมด
โอ้
สู่หม่องสู่บ่อนใดนาง โอ้ย จะแม่นกูบ่อยากเฒ่าดอก จักสิเฮ็ดจังใดเนาะ มันหากเฒ่า เฒ่าแล้วก็ไคแน่ บัดมันก็สิเฒ่าอีกนั่นนะ เดี๋ยวนี้เรื่องของ
เป็นจังได๋แม่ ไคแน่บ่
เออ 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 ไค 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 ไคอยู่ ไคอยู่นาง มันปวด มันจ่องไปหมดเอาโลดแหม อุ้ย แต่กี้แม่ก็บ่เป็นหยังใด ไอ้ส่ำหว่านปุ๋ย ส่ำ 10 สอบนี่ บ่สะเม็นใดแม่นี่
ไสล่ะ ไผล่ะเอิ้น เออ อยู่ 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 เดี๋ยวก่อนนะแม่ ข้อยไปเบิ่งก่อน ผู้ใดมาหน้าเฮือน ข้อยไปเบิ่งก่อนเด้อ เจ้านั่งถ่าข้อยอยู่นี่แหละเด้อ
บ่ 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 ผู้ใด
เออ เออ เออ
โอ้ ไปยืมเงินมาตัวนี่ เฮ้ย เบิ่ง จัดก่อนนะ แม่เฒ่า เจ้านั่งเฮ็ดหยังแม่ใหญ่
โย่ อีนางนั่นมันนวดให้อยู่หว่างหั้นนี่แหม มันว่ามีคนมาหั้นเลยนั่งถ่ามันนี่แหม จักคราว
นั่งถ่าจักคราว
เออ หามันหลบมานวดให้อีก
โอ้ย บ่หาตั้งแต่เมียดอก เบิ่ง ข้อยสินวดให้มื้อนี้แม่ใหญ่
แม่นซั่นบ่
มือเมียข้อยมันบ่หนักส่ำมือข้อยดอก
โอ้ แม่นบ่ เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
อุ้ย เจ้าเชื่อข้อย เจ้าเชื่อข้อย
อันมันปวดแหม มันปวดไปเบิดซุหม่องเนาะ
มันปวดไปเบิดซุหม่อง
เออ มันเป็นจังได๋ เฒ่ามาแล้วมันจ่องนั่นนะ
มันจ่อง
มันจ่อง มันจังเฒ่า โอ้ เออ
แหงนหน้าไปทางพุ้นเบิ่งแม่ใหญ่
โอ้ มึงละนวดเป็นเนาะ
เข่ง มันจะเข่ง มันจะเข่งแม่ใหญ่
เอ้ย อีอันนั่น อีลูกนั่นมันเฮ็ดอีหยัง มันหยุมหยุมจังซี่แหม บ่ถืกเส้นถืกเอ็นนะ พ่อเมธใดบัก อีโตนั่น
โอ้
โอ้ มึงนี่เป็นหมอนวดเก่าบ่บักนี่
เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นแม่ใหญ่ เออ
โอ้
เงยหน้าขึ้นอีก เอ็นมันอ่อน เอ็นมันอ่อน
โอ้ มันละฮู้จักนวดแหม เฮ้ย มันหลบมาสิเว้าสู่มันฟังอยู่นาง ผัวมึงนี่นวดเป็นใด
โอ้
เออ โอ้ นวดดีอีหลีแหม ถืกเส้น
เอาเด้อ เด้อ เด้อ แม่ใหญ่เด้อ ข้อยสิเงยขึ้นเนี่ย มันจะค่อยสิบ่อ่อน
โอ้ บักนี่มันฮู้เฮ็ดตั๋ว
เออ เข่งบ่ เข่งบ่
เอ้ เออ มันฮู้เฮ็ดอีหลีแม่บักนี่ ว่ามึงไปเป็นหมอนวดจ้างซะเด้อ คันฮู้เฮ็ดปานนี้เด้อ
เออ เดี๋ยวข่อยสิไปเป็นหมอนวดให้ดอก
มึงเซาทำงานแนวอื่นเถาะ กูว่านั่น ไปเป็นหมอนวดซะ คนปวดหลายหลายเด้อ คนปวดเส้นปวดเอ็นแหม รุ่น
มีแฮงบ่ มีแฮงบ่ มีแฮงบ่
มีแฮงอยู่ รุ่นส่ำอันกูนี่ โอ้ย ปวดหลาย หมู่ไปนำกันมานำกันแหม ไปเป็นหมอนวดเด้อ สิบอกเขามานวดนำเด้อ อุ้ย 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 อุ้ย
อู้ เอ็นเป็นจั่งใดแม่ใหญ่
อ่ะ บ่แม่นมันพอเซาแล้ว บ่แม่นมันอ่อนไปเบิดแล้ว มันเซาเข่งแหมหำ
มันเซาเข่งแล้ว
โอ้ บักนี่ มันนวดเป็นอีหลีตัวนี่
อุ้ย เดี๋ยวข่อยไปเอาไก่ขึ้นรถข่อยก่อนเด้อ คราวเดียวเด้อ
อุ้ย เออ เออ
เจ้านั่งถ่าอันแม่อีนางอยู่นี่ละ
เว้ย มันไข้แน่อีหลีตัวละแม่ หูย มันฮู้จักนวดเนาะบักนี่เนาะ เฮ้ย สิเอาเงินให้มันไปซื้อเหล้าก่อนนะ มันไปทางใด เอ้า มันคือบ่เห็นเงินบาดนี้ หึ นำหมู่นี่กูก็นวด มันนวดอ่อนหมด นำหมู่นี่ เอ้า เอ้า สร้อยกูก็บ่เห็นบาดนี้ ป๊าด แล้วมาคุ้มคักแท้มื้อนี้ ป๊าด บักลูกเขยนี่ มันจะมาเฮ็ดให้กูจะฮ้ายขึ้นอีกแท้นอ บักอันนี้นอ ฮะ
แม่เฒ่า คันแม่เฒ่าจังซี่นี่กูฮักแฮง <laughs> ไปดีกว่า